ไปเอาไอ้นั่น ซูกินี ซูกินี บวบฝรั่ง เพื่อนบ้านเขาโทรมา จะเอาเปล่า ก็ว่าเงี้ย เขาปลูกแค่ต้นเดียวเอง มันกินไม่ทัน แฟนยายก็ไม่ชอบกิน มันคล้ายๆ บวบ คล้ายๆ ฟักนั่นแหละ แต่มันไม่ค่อยอร่อย เนื้อมันฟูๆ นะ กินฟักแม้วยายยังอร่อยกว่าอีกเนาะ เออ ปีนี้ยายไม่ได้ปลูก เพาะแล้วแต่มันตาย ก็เลย โอ้ ไม่อยากปลูก ซื้อมาปลูกแค่ต้นเดียวก็เยอะแยะ เห็นไหม ข้างบ้านเขาปลูกแค่ต้นเดียวเอง มันเยอะ มันดกเนาะ ปลูกไว้ก็ไม่ค่อยได้กิน นี่ไงต้นหนึ่ง ดู ใหญ่มาก สีเหลือง สีเหลือง ซูกินี แตงเขาก็เหมือนยายเอาอะไรมาโรย เห็นไหม ขนาดเอาขึ้นอย่างนี้มันก็ยังเป็นเลย ได้มาแล้ว <laughs> วันเดียวได้นี่ มันโตไว ยายจริงๆ จะเอาแค่ลูกเดียว แฟนยายก็ไม่กิน อยากแกง จะเอามาแกงเลียง เขาบอกเอาไปเลยให้หมด <laughs> เขาเก็บไว้แล้ว ทำกับข้าวให้พี่หมื่นก่อน อันนี้หนังไก่นะคะ เอามาจากอกเนี่ย ดูอกไก่หนึ่งตัว เยอะมาก สองอก มันเยอะมากเพื่อนๆ อกไก่สองอก สองอกก็หนึ่งตัว ตอนแรกยายว่าจะเอาแค่ครึ่งหนึ่ง กลัวมันน้อย ผลสุดท้าย โอ้โห ดู เต็มกระทะ ยังไม่ได้ปรุงนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆ ถ้ามันเยอะเกินเราก็แบ่งแช่แข็งไว้ วันไหนที่เรารีบๆ เราก็เอามาอุ่นกินนะคะ ทุกอย่างจากสวนเราเองจ้า นอกจากเครื่องปรุงนะคะ วันนี้ให้กินกับข้าว จริงๆ เขาจะกินกับมันฝรั่ง แต่ยายไปขุดให้ไม่ทัน วันนี้มันจะทุ่ม 1 ละ กินกับข้าวก่อนบังคับ ข้าวนิดเดียว จริงๆเขาก็กินกับเส้นกินกับมันฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่กินเข้าไป เนื้อเยอะๆ ข้าวน้อยๆ สมัยก่อนบ้านเรานะพ่อแม่นะ <laughs> กินกับน้อยๆ กินข้าวเยอะๆเนาะกับมันไม่ค่อยมี ยังนึกได้เลยสมัยเด็กๆนะ ได้แล้วน่ากินไหม แต่ยายไม่กินนะคะ พี่หมื่นบอกว่าช่วยเขากินน้อย <laughs> แรงอีกแล้วไม่ได้รดน้ำเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยรดเนาะ เย็นๆก็อย่างนี้แหละยายมาเดิน มาเอาไก่เข้าบ้านก็ทำหน้าที่แทนพี่หมื่นเนาะ ก็มาเดินชมสวน สะออนแต่นี้มารอลุ้นกันนี่ดู มาดูทุกวันนี่ อยากรู้ว่าตอนมันสุกมามันจะเป็นยังไงนี่ กิ่งเดียวนี่ ไม่รู้กี่ลูกเป็นร้อยลูกแล้วมั้งนี่ถ้ามันติดหมดเนี่ยกิ่งเดียว <laughs> ตรงนั้นยังไม่ได้ถอนหญ้าอีกเลย ไปเพื่อน เดี๋ยวจะพาชิม ดู สงสัยจะกินมะเขือเทศเป็นกับตอนนี้แหละมั้งไอ้ลูกใหญ่เนาะ กินเป็นแต่ลูกเล็ก มันใหญ่เกิน อันเดียวอิ่มเลย